ซี อี โอ เนเจอร์กิฟเป็นประธานในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสวมพระเกศหลวงพ่อก้าวหน้า หลวงพ่อโชคดี ณ วิหารพุทธมณฑลอยุธยา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซี อี โอ เนเจอร์กิฟ ดรกฤษดา และคุณทัศนีจางใจมน ได้เดินทางเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสวมพระเกศสมเด็จพระศากยมุนีพุทธชยันตีศรีอยุธยา หลวงพ่อก้าวหน้าองค์จำลอง และพระพุทธธรรมราชา หลวงพ่อโชคดี ณ วิหารพุทธมณฑลอยุธยา อำเภอลาดบัวหลวง โดยมีพระภาวนาธรรมาภิรักษ์ เจ้าวาดวัดสุทธาวาส เจ้าคณะตำบลลาดบัวหลวง ประธานจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับวิหารหลังนี้ได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีดรกฤษดาจางใจมน ซี อี โอ เนเจอร์กิฟ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส